เฮแล้วเฮอีก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ช่องบ้านน้อยซอยลึกค่ะ ก็ได้นำสาระดีๆ เกี่ยวกับบัตรประชารัฐมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะคะ รัฐบาลใจดีอีกแล้วค่ะ เพิ่มวงเงินให้ท่านอีก 500 บาท 3 เดือนนะคะ ยาวไปเลยค่ะ ต่ออีก 3 เดือนค่ะ มกรากุมภามีนา 64 นะคะ ดีใจไหมคะ คนที่ถือบัตรประชารัฐค่ะ คงจะดีใจแน่ๆเลยนะคะ มีแต่คนถามเรื่องของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลนะคะ ก็คนที่เคยได้700 ก็คง 700 เหมือนเดิมนะคะ คนที่ได้ 800 ก็ 800 เหมือนเดิมค่ะ ยาวไปถึงมีนาปี 64 นะคะ สำหรับเงินส่วนนี้นะคะ เราก็เอาไปใช้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่ร้านธงฟ้าประชารัฐนะคะ จำนวนเงิน 500 บาท ต่อคนต่อเดือนนะคะ ใครที่ได้หลายใบก็คงจะดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นจำนวนเงินไม่น้อยเลยนะคะ 3 เดือนค่ะ ยาวไปถึงปี 64 เลยนะคะ เข้าวันที่ 1 เหมือนเดิมนะคะ พ่อแม่พี่น้อง คนที่ถือบัตรประชารัฐนะคะ จะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการมาตรการคนละครึ่งแล้วก็ช็อปดีมีคืนนะคะ เงินก็จะเข้าโดยอัตโนมัติเลยค่ะ วันที่ 1 นะคะ อย่าลืมไปแลกซื้อสินค้า อุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันของเรานะคะ พ่อแม่พี่น้อง ห้ามแลกเป็นเงินสดนะคะ พ่อแม่พี่น้องคงจะดีใจนะคะ ต่ออีก 3 เดือนค่ะ เป็นเงินไม่น้อยเลยนะคะสำหรับคนที่มีบัตรหลายใบนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ